สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 6 สิงหาคม 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นสายวิ่งออกกำลังกายของแอดมังกรเมรัยนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ทุกท่าน ข้อมูลด้านบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 3 หลุดไปนะครับ ส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 5 เข้าอยู่ทุกท่าน 5 เข้าหลัก 10 หวยออก 85250 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ 16 เดือน 8 ปี 2568 ข้อมูลด้านบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 8 นะครับ ส่วนข้อมูลด้านล่างคำนวณได้เลข 6 ตามนี้ครับ แนวทางเด่นสายวิ่งออกกำลังกายของแอดมังกรเมรัย ด้านบนได้ 8 นะครับ ด้านล่างได้ 6 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว หรือว่าเด่นบนระยะสั้นของแอดสมุดบันทึก สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลข 8 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวอีกสูตรของอาจารย์ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้เลข 3 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว งวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 4 นะครับ คำนวณได้เลข 4 ต่อมาเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวอีกสูตรของอาจารย์ สูตรนี้ก็ได้เลข 4 เหมือนกันทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นล่างระยะสั้น เลขเด่นตัวเดียวของแอดสมุดบันทึก ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยบนนะครับ เลขเด่นแบบ 6 ตัว งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่ทุกท่าน ใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีเลข 8 ครับ หวยออก 852 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ มีเลข 3 งวดที่ออก 32426 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขตัวเดิมทุกท่านก็คือ 2 3 4 7 9 1 แต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์จะพิมพ์ตกหล่นไปตัวหนึ่งนะครับ ขาดเลข 3 ไป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ แนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยบน ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างเลขเด่น 3 ตัวสูตรที่ 1 งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 801 ก็จะมีเลข 0 เข้าหลักหน่วยหวยออก 50 แนวทางงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 356 นะครับ 356 10 หน่วยล่างเลขเด่น 3 ตัวสูตรที่ 1 วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ 16 เดือน 8 ปี 2568 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างสูตรที่ 2 งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 560 ก็มา 2 ตัวเลยทุกท่าน 5 กับ 0 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 015 นะครับ 015 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหน่วยล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 5 ตัว อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 89134 นะครับ 89134 มาต่อกันที่แนวทางของแอดนาฟาดบนทุกท่าน เด่นตัวเดียวของแอดนาคำนวณได้เลข 0 นะครับคำนวณได้เลข 0 ตามนี้นะครับ มาลุ้นกัน 0 จะมาไหมแนวทางฟาดบนนะครับ เด่นตัวเดียว วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 16 เดือน 8 ปี 2568 ครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางมาครบบนของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับ มี 8 มี 5 แล้วก็มี 2 หวยออก 852 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ 16 เดือน 8 ปี 2568 แอดกลมคำนวณได้ 01345689 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางมาครบบน แอดกลมคำนวณได้ 01345689 ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมเกตนุชใบนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 0หวยออก 50 นะครับ แนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ แอดกลมคำนวณได้ 6792 นะครับ 6792 แนวทาง 10 หน่วยล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรล่างเดินดีทุกท่านเลขเด่นแบบ 4 ตัวงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรนี้ของอาจารย์หลุดไปนะครับ คำนวณได้ 8912 หวยออก 50 ทางเดินเลข 6 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้า 5 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายแอดกลมคำนวณได้ 0134 นะครับ 0134 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 5หวยออก 50 นะครับ สูตรที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือ 2 3 4 5สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับแอดระเด่นคำนวณได้ 9012 ทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านบนทุกท่าน 16 เดือน 8 ปี 2568 แนวทางเด่นล่างของแอดระเด่น มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวสูตรใหม่ของอาจารย์บุญมีนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้ 4639 ทุกท่าน 4639 เป็นแนวทางเด่นล่าง 4 ตัวสูตรใหม่นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางขนมไทยของแอดประชา เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว อาจารย์ให้มา 4 ชุดด้วยกันนะครับ มี 86 68 87 แล้วก็ 78 งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดดุยภรัณนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางชุดเดียว ก็คือ 741 นะครับ 741 2 ตัวก็จะมี 74 71 แล้วก็ 41 ถ้าชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่าง วันที่ 16 สิงหาคม 68 นะครับ แนวทางของแอดดุยภรัณ ต่อมาจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดอีคิวซังนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 4 ทุกท่าน ต่อมาก็ดับสายใต้นะครับ อาจารย์ให้ดับ 48 กับ 84 นะครับ 48 กับ 84 ต่อมาจะเป็นแนวทางดับบนทุกหลักของแอดพิมมี่ งวดที่ผ่านมาดับ 8 หลุดนะครับ หวยออก 852 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน ดับบนทุกหลักคำนวณได้เลข 7 ต่อมาก็ดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลักงวดก่อนคำนวณได้เลข 7 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 50 งวดก่อนหน้านั้นก็ผ่านนะครับ ดับ 4 งวดที่ออก 26 แล้วก็งวดที่ออก 91 ก็ดับผ่านนะครับ คำนวณได้เลข 5 ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดพิมมี่คำนวณได้เลข 6 นะครับ สำหรับแนวทางดับล่างทุกหลัก ต่อมาก็ดับ 10 บนนะครับ ดับ 10 บนงวดก่อน ดับ 4 ดับผ่านอยู่นะครับ หลัก 10 เป็นเลข 5 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลข 1 นะครับ สำหรับแนวทางดับ 10 บน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ